อ่านะครับ เป็นเนื้อเรื่องเสริมครับ ส่วนเนื้อเรื่องเสริมเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดออกไป ให้เป็น part อีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ ดูเหมือนมาสุดรับใช้พวกคุณนางจะออกมาเพ่นพ่านอีกแล้ว นั่นใคร เจ้ายังไม่รู้ข้ามใครกะ พวกคุณนางไร้ประโยชน์ อะไรนะ เจ้าโง่เนี่ย หรือ หรือว่าเจ้าคือคนร้าย ที่ อะไร คนทำร้ายทหารของเราสกุลคุณนางอยู่ เจ้าได้ยินเรื่องของข้าเลย ที่แท้ ก็ไม่หูหนวกนี่นะ ในที่สุดก็เจอตนจะได้แล้วต้องแก้แค้นให้เราสหาย ฝีมือของเจ้าเนี่ยนะ ดิ้นรนให้เต็มที่เลย ดูซิว่าเจ้าโอหังขนาดไหน นะครับ
相手が誰であろう、俺の矢は終わりだ。恨みはない。
เป็นการต่อสู้ของนักธนูคนหนึ่งนะฮะ
やるな。果たしてこれを避けられるか。
มีให้กดข้ามได้ไหมข้าม เรามาดู skill ของเขากัน skill ในคูณสองอ่ะแป๊บเดียวตายละการกระทืบพวกขี้แพ้แบบนี้ไม่ได้ทำให้ข้ารู้สึกดีเลยสักนิด ข้าว่าข้าได้ยินเสียงต่อสู้แถวนี้ เวนาโด อ้าว เราก็มีมันอยู่นี่ว่า เวนาโดเนี่ย นักล่าฆ่าหัวเวนาโด นะครับ ก็คือได้มาร่วมทีมช่วงแป๊บๆหนึ่งนะครับ ผู้รักษาป่า ปรากินแลนด์ คนที่ต่อสู้อยู่เมื่อกี้คือเจ้ากันเลยไอเดน อะไรเจ้ารู้จักคนนี้นะ เหมือนจะเป็นระหว่างทางในการที่เราจะไปทำภารกิจนะครับ ก็เลยได้มาเจอกับไอเดนพอดีนะฮะ เป็นเรื่องเสริมเดี๋ยวเราตัดออกไป ข้าไม่เคยเห็นคนพวกนี้มาก่อน แล้วทำไมเจ้าถึงอยู่ด้วยกัน ข้าสนใจเป็นการส่วนตัว พวกนี้วางแผนกันว่าจะไปอีกประเทศหนึ่งหลังจากเสร็จธุระในกินแลนด์ ข้าก็อยากไปดูประเทศอื่นเหมือนกัน ประเทศอื่น เจ้าเคยพูดเสมอว่าอยากไปดูประเทศอื่นเหมือนกัน ข้าอยากเห็นประเทศที่มีกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ข้าไม่ชอบคุยเรื่อง พาข้าไปด้วย นี่เจ้าขอหรือสั่งกันอยู่เนี่ย ทำไมต้องทำตามด้วย เจ้านี่ต่อสู้เก่งนะ แล้วยังรู้เรื่องตระกูลเอ็กซิสเยอะเลย ข้ามั่นใจในประโยชน์ของมันแน่ เฮ้ย เอาจังได้ดีเนาะ
はい。
เรายังรับเวนาโตมาเลย ทำไมจะรับไม่ได้อีกล่ะ ขอบโจย ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย เจ้านั่นเข้ามาเองเฉยเลย งงเลย อยู่ๆก็อยากเข้ามา โอเค เราได้รับไอเดนมา เดี๋ยวเราจะเอาไอเดนเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับ ไอเดนไอเดนเราไปดูที่เรือหอกของเรานะครับ อยากจะรู้ว่าเขาต่อสู้เก่งได้ขนาดไหนนะฮะแต่ว่าก็ เลเวลหนึ่งนี่
さて、懸賞金回収としますか。
ใช่ เวนาโต เอ่อไปดูพวกเลเวลหนึ่งกัน เวนาโตเวนาโต ไอ้นี่ใช่
簡単すぎる。
ไอเดน นะครับ
強い相手はいないのか。
อืม สามดาวเอง โอเค เอามาไหม วิวัฒนาการได้อีกนะ โอ้โห เอาไปละ
俺の腕前をお見せしよう。相手が誰であろう、俺の矢は。